ไอ้หนู มานี่หน่อยสิลูก เสียงหญิงแก่แผ่วเบา เล็ดลอดขึ้นมาจากใต้ถุนบ้านในคืนฝนพรำ บ้านของมีนาเป็นบ้านไม้เก่าทรงไทย อยู่ท้ายหมู่บ้านติดป่าชื้น หลังพ่อแม่เสียไป เธอกลับมาอยู่คนเดียวเพื่อดูแลบ้านหลังนี้ แต่ทุกคืนหลังตีสองจะได้ยินเสียงเรียก เสียงที่เหมือนแม่ของเธอไม่มีผิด คืนแรก เธอคิดว่าแค่หูแว่ว คืนที่สอง เสียงนั้นเรียกชื่อเธอชัดขึ้น มีนา ลงมาหน่อยสิลูก แม่หนาว เธอข่มใจไม่ลงไป แต่เสียงนั้นดังขึ้นทุกคืน เหมือนดังขึ้นใกล้ๆ ใต้พื้นไม้ตรงห้องนอน หัวใจเต้นแรง แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก แม่อยู่ข้างล่าง ลงมาช่วยแม่หน่อยสิลูก ด้วยความกลัว แต่ก็คิดถึงแม่ มีนาเปิดไฟฉาย ค่อยๆเดินลงบันไดไม้ เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังระงม พอเธอก้มลงส่องไฟใต้ถุนบ้าน เธอเห็นเงาผู้หญิงนั่งกอดเข่า ผมยาวเปียกแนบหน้า ตัวซีดจนแทบโปร่งแสง แม่ เธอเรียก เงานั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาขาวโพลนไม่มีตาดำ ปากยิ้มกว้างถึงแก้ม แม่อยู่ตรงนี้ ลูกลงมาสิ จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นรอบตัว เหมือนมีหลายคนอยู่ใต้ถุน มีนาทิ้งไฟฉายวิ่งขึ้นบ้าน แต่เมื่อหันกลับไป ประตูห้องนอนกลับเปิดอ้า และเธอเห็นเงาแม่ยืนอยู่ในนั้น หนีทำไมลูก รุ่งเช้า ชาวบ้านพบบ้านมีนาเปิดไว้ทั้งคืน ไม่มีใครอยู่ข้างใน มีเพียงรอยเท้าเปียกน้ำจางๆ ลากลงไปใต้ถุน และกลิ่นเหม็นอับของศพเก่าๆ โชยออกมาจากใต้พื้น